รัฐมนตรียุติธรรมถวายความเห็นประกอบปมอภัยโทษทักษิณพลตำรวจโทรุทธพลเนาวรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวถึงกรณีการขอพระราชทานอภัยโทษของนายทักษิณชินวัตรว่า กรณีการขอพระราชทานอภัยโทษผู้ต้องคำพิพากษาให้รับโทษอย่างใด ๆ หรือผู้ที่มีประโยชน์เกี่ยวข้อง เมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว จะทูลเกล้าถวายเรื่องราวต่อพระมหากษัตริย์ ขอรับพระราชทานอภัยโทษ ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 259 โดยเรื่องนี้อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เคยเสนอเรื่องตามขั้นตอนไว้แล้ว แต่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ ถวายความเห็นประกอบพระราชดำริ ก่อนส่งเรื่องให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนำความกราบบังคับทูลพระกรุณาต่อไป ก่อนหน้านี้ตนได้ให้ปลัดกระทรวงยุติธรรม แต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องให้เสร็จภายในกำหนด 3 วัน โดยวันนี้ปลัดกระทรวงยุติธรรมได้เสนอเรื่องการพิจารณาให้สำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และตนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 261 โดยถวายความเห็นประกอบพระราชดำริ เพื่อส่งคืนเรื่องให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีพิจารณานำความกราบบังคับทูลพระกรุณาตามขั้นตอนต่อไป ในส่วนความเห็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้น ไม่สามารถเปิดเผยได้ เนื่องจากเป็นเอกสารซึ่งมีสารความลับของทางราชการ จึงไม่สามารถเปิดเผยต่อสื่อมวลชนได้พลตำรวจโทรุทธพลระบุ